เจาะลึกฟุตบอล เจ เอฟ บี สวัสดีครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ความคืบหน้าซิโก้ชี้ มาดามแป้งสลายขั้วเหมาะสมนั่งนายกบอลยังไม่ตอบร่วมงานไหมซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองตำนานแข้งทีมชาติไทยเชื่อว่ามาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเหมาะสมกับการเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยมีจุดแข็งคือสามารถเชื่อมแต่ละฝ่ายเข้าหากันได้ มาดามแป้งผู้จัดการทีมชาติไทยและประธานการท่าเรือ เอฟ ซี ประกาศตัวชิงนายกลูกหนังไทยในการเลือกตั้งปีหน้าโดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมคนปัจจุบันนั้นก็ระบุว่าจะวางมือหลังหมดวาระนี้และแสดงความสนับสนุนเต็มที่กีฬาเดลินิวส์สอบถามความเห็นกับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตนักเตะทีมชาติไทยอดีตโค้ชทีมชาติไทยที่ตอนนี้คุมทีมฮองอันยาลายในลีกเวียดนามถึงการที่มาดามแป้งลงสมัครซึ่งซิโก้ชี้ว่านวลพรรณรักฟุตบอลอยู่แล้วอยู่วงการฟุตบอลมานานสามารถเชื่อมต่อส่วนต่างๆได้ส่วนตัวคิดว่าเหมาะสมพี่แป้งรักฟุตบอลอยู่แล้ว อยู่กับวงการฟุตบอลมานานรู้ตื้นลึกหนาบางจุดแข็งคือ connection สามารถโน้มน้าวแต่ละสโมสรให้นักเตะมารับใช้ชาติพี่แป้งเหมือนเป็นคนเชื่อมเคยทำงานกับพี่ยีวรวีมกุดีอดีตนายกสมาคมตอนนี้สามารถทำงานกับพี่ออสพลตำรวจเอกสมยศเหมือนการสลายขั้วลดความขัดแย้งอดีตศูนย์หน้าจอมตีลังกากล่าวต่อไปอีกว่าถือว่าเหมาะสมถ้ามาดามแป้งจะเป็นนายกสมาคมบอลไทยวันนี้ต้องการให้ทุกคนมองถึงประโยชน์ส่วนรวมใครเข้ามานั้นขอให้เชื่อมกันก่อนดีกว่าเมื่อถามว่าหากมาดามแป้งเป็นนายกสมาคมบอลไทยและชวนมาทำงานร่วมกันให้สมาคมนั้นซิโก้จะพร้อมหรือไม่ซึ่งนักเตะขวัญใจชาวไทยตอบสั้นๆว่าอย่าเพิ่งไปคิดถึงตรงนั้นความคืบหน้าล่าสุดถูกใจกันไหมโค้ชซิโก้จัดสิบเอ็ดตัวจริงทีมชาติไทยในดวงใจก่อนลุยคิงคัพคัดเลือกบอลโลก เกียรติศักดิ์เสนาเมืองจัดสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงทีมชาติไทยก่อนลุยรายการสำคัญ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมชาติไทยมีคิวลงสนามในศึกคิงคัพ สองพันยี่สิบสาม เพื่อเตรียมพร้อมลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง ในพฤศจิกายนนี้ สอง นัดโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยออกโรงให้สัมภาษณ์ผ่านทางช่องแตงโมลงปิยพงษ์ยิงถึงการจัด สิบเอ็ด ตัวจริงในดวงใจของทัพช้างศึกพร้อมระบบที่ต้องใช้คือ สาม ห้า สอง ก่อนลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกเพราะต้องเจอกับผู้เล่นรูปร่างสูงใหญ่ โดยสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่เลือกมีดังนี้ ผู้รักษาประตู จิรวัฒน์ วังทพันธ์ กองหลัง เฉลิมศักดิ์ อักขี พรรษา เหมวิบูลย์ เอเลียส ดอเลาะ วิงแบ็กขวาซ้าย นิโคลัส มิเคลสัน ธีรทร บุญมาทัน กองกลาง กฤษดากาแมน สารัตอยู่เย็น วีระเทพ ป้อมพันธ์ กองหน้า ธีรศิลป์แดงดา สุภโชคสารชาติ ทีมชาติไทยจะฟาดแข้งคิงคัพ สองพันยี่สิบสาม นัดแรกกับเลบานอนในวันที่ เจ็ด กันยายนนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด ความคืบหน้าไม่กลัวทัวร์ลง โค้ชโย่งลั่น ทีมชาติไทยจะเป็นแชมป์คิงคัพ เพราะมีโค้ชสองคน ห้าวกว่านี้มีอีกไหม พูดจริงๆ มันอยู่ที่จังหวะจบของเรา เพราะโดยรวมแล้วการครองบอลเราดีอยู่แล้ว เหลือแค่จังหวะการทำประตู และยังได้เล่นในบ้านเราอีกด้วย ทำให้เรานั้นน่าจะมีโอกาสคว้าแชมป์คิงคัพ สองพันยี่สิบสาม การขาดหายไปของชนาธิปสงกสินที่บาดเจ็บทำให้ส่งผลกระทบต่อทีมชาติไทยมากหรือไม่ โค้ชโย่งกล่าวว่า จริงๆ ทั้งเบนเดวิส สุภโชคสารชาติ รวมถึงวรชิต กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญก็สามารถทดแทนได้ และมองว่าเป็นผลดีด้วยซ้ำ เพราะได้ลองผู้เล่นใหม่ๆ ไทยกับเลบานอนนั้นมีโอกาสแพ้ชนะกันได้ทั้งหมด เล่นกับทีมจากตะวันออกกลาง ยังพอมีเวลาคิดได้อยู่ ความยากมันจะไม่เหมือนเล่นกับเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่น ถ้าทีมชาติไทยครองบอลดีไม่เสียบอลกลางทาง มีโอกาสชนะแน่นอน ทีมชาติไทยมีโอกาสเป็นแชมป์ทั้งด้วยการได้เล่นในบ้าน ได้เปรียบในเรื่องของสภาพอากาศ รวมถึงเสียงเชียร์ อย่างไรก็ตามอดีตกุนซือทีมชาติไทย ยูยี่สิบสาม กล่าวว่า น่าจะเป็นแชมป์เพราะไทยนั้นมีโค้ชสองคน แต่ของเรามีโค้ชคนเดียว ความคืบหน้าซิโก้แนะ แฟนบอลไทยทำใจไว้รอ ไม่ใช่ไม่มีโอกาสไปฟุตบอลโลก โค้ชซิโก้ อดีตกุนซือทีมชาติไทย มองว่าทีมชาติไทยนั้นมีโอกาสไปฟุตบอลโลก แต่ต้องทำใจไว้รอ พร้อมฟังความคิดเห็น ด้านลูกหนังของโค้ชเตี้ยกับลีซอผ่าน สารคดีบอลไทยไปบอลโลก ไทยรัฐสกรุ๊ป เตรียมฉายสารคดีบอลไทยไปบอลโลก นำสามนักเตะ ฟุตบอลทีมชาติไทย สามเจเนเรชั่น ร่วมตีแผ่ชำแหละ ยุทธวิธี ทำอย่างไรความฝันฟุตบอลไทยไปบอลโลกจะประสบผลสำเร็จ สามแข้งระดับตำนานประกอบด้วย โค้ชเตี้ย สะสมพบประเสริฐ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ลีซอธีรเทพวิโนไทย บางช่วงโค้ชซิโก้ปัจจุบันนั้นคุมทีม ฮองอันยาลาย สโมสรฟุตบอลลีกประเทศเวียดนาม พูดถึงการที่แฟนบอลหวังได้เห็นทีมชาติไทยไปบอลโลกสักครั้งหนึ่งในชีวิต แนะนำให้แฟนบอลต้องทำใจ แต่ทำใจไว้รอ ไม่ใช่ทำใจว่าไม่มีโอกาส ขณะที่ลีซอบอกว่ามันยาก แต่สวนทางกับโค้ชเตี้ยบอกว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ โปรแกรมทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชีย แมตช์เดย์ที่หนึ่ง สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมชาติไทยพบกับจีน แมตช์เดย์ที่สอง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิงคโปร์ พบกับทีมชาติไทย แมตช์เดย์ที่สาม ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกาหลีใต้พบกับทีมชาติไทย แมตช์เดย์ที่สี่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมชาติไทยพบกับเกาหลีใต้ แมตช์เดย์ที่ห้า วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จีนพบกับทีมชาติไทย และ แมตช์เดย์ที่หก วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมชาติไทยพบกับสิงคโปร์ ความคืบหน้า เนวินชิดชอบลั่น จะรับปราบปัญหา ลิงเถื่อน หลังบางนัดมียอดผู้ชมทะลุไปถึง สี่แสน วิว ปราบปัญหาลิงเถื่อน เนวินชิดชอบประกาศรับผิดชอบ จัดการปัญหาลิงเถื่อน หลังจากบางนัดนั้นมีผู้ชมในช่องทางธรรมชาติ โดยเฉพาะคู่ใหญ่ยอดวิวทะลุไปถึง สี่แสน วิว ทางสโมสรเชื่อว่าหากดึงคนจากช่องทางธรรมชาติเข้ามาในระบบได้ ห้าหมื่น แพ็กเกจ จะทำให้ได้ยอดตามเป้าหมาย นอกจากนี้นะครับยังมีความเคลื่อนไหวจากทาง Facebook ของคุณบ๊อบเบิ้ลยิ่งลักษณ์นะครับ ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ สรุปความประชุม สิบหก สโมสรไทยลีกวันนี้ได้ตามนี้นะครับ ยอดแพ็กเกจแฟนบอลที่ซื้อเพิ่มทั้งรายปีและรายเดือนจาก สาม นัดแรกอยู่ที่ เจ็ดหมื่น แพ็กเกจ วงเล็บตัวเลขกลมๆนะครับ รวมยอดที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด บี จี ปทุมยูไนเต็ด และการท่าเรือ วงเล็บทีมเดียวที่ยังซื้อไม่ครบ ซื้อไปทีมละ สองหมื่น แพ็กเกจ รวมเป็น หกหมื่น แพ็กเกจ เท่ากับมีแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่น แพ็กเกจ แต่สโมสรตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น แพ็กเกจ หรือเพิ่มขึ้นได้อีก ห้าหมื่น แพ็กเกจ หากได้ตามเป้าหมาย น่าจะได้เงินสนับสนุนทีมละ สิบ ล้านบาท เท่าฤดูกาลที่แล้ว เงินรายได้จากตรงนี้สรุปว่าจะแบ่งแค่ สิบสอง ทีม นอกจาก สาม สโมสรที่ไม่เอาส่วนแบ่งตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ล่าสุดคือ True Bangkok United จะไม่ได้ส่วนแบ่งตรงนี้ด้วย เหตุผลก็คือ True ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการขายแพ็กเกจไปแล้วที่ประชุมว่างั้นนะ ปัญหาสำคัญในการขายแพ็กเกจก็คือการดูตามช่องทางธรรมชาติ บางนัดโดยเฉพาะคู่ใหญ่ยอดวิวทะลุไปถึง สี่แสน เนวินชิดชอบบอกจะรับผิดชอบการจัดการปัญหาลิงเถื่อนเอง สโมสรเชื่อว่าหากดึงคนจากช่องทางธรรมชาติเข้าระบบได้ ห้าหมื่น แพ็กเกจ จะทำให้ได้ยอดตามเป้าหมาย เงินสนับสนุนทีมงวดแรก สิบสอง สโมสร สโมสรละ หนึ่ง ล้านบาท จะพยายามจ่ายให้ทันภายในเดือนนี้ เพราะหลายทีมก็หนักหนาในเรื่องของสภาพคล่อง เมืองทองยูไนเต็ดขอสลับเกมเยือนสามนัดทำให้ต้องเล่นเกมเยือนแปดนัดติดไม่มีใครคัดค้านเพราะมองว่าเป็นการหารายได้ให้กับทีมในฤดูกาลที่ยากลำบากนี้แต่ให้แบบนี้แค่ฤดูกาลเดียวเท่าที่ได้ข้อมูลมาก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับคนแรกคอมเมนต์ว่ารักบอลไทยช่วยกันอุดหนุนให้ถูกต้องคนละไม้คนละมือนะไม่กี่บาทเองถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าขอบคุณที่สรุปข่าวมานะครับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าลุงเนจัดการลิงก์เถื่อนเองก่อนอื่นน่ะให้จัดการกลุ่มแฟนบอลก่อนเลยครับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เพิ่มช่องทางซื้อรายนัดหรือรายวันเข้าไปอีกถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่นับคนสมัครรายเดือนที่จะไม่ต่ออายุอีกนะเหนื่อยจริงไทยลีกถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแล้วคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้